23mohouse พาชมบ้านพร้อมส่งมอบ วันนี้เราอยู่ที่หน้างานคุ้งน้ำวนจังหวัดราชบุรีค่ะ หลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้าน 1 ชั้นครึ่งสไตล์นอร์ดิกค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 โถงนั่งเล่น และ 1 ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดส่วนต่างๆของภายในบ้านจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกัน ตามมาเลยค่ะ เริ่มด้วยตัวหลังคานะคะ ตัวหลังคาจะเป็นหลังคาทรงนอร์ดิกค่ะ มุงแผ่นเมทัลชีทฉนวน PU โฟม พร้อมติดตั้งรางน้ำไวนิลสีขาวค่ะ ภาพรวมของตัวบ้านนะคะ ก็จะเน้นใช้สีขาว สีเทา ตัดด้วยสีดำของหินจิ๊กซอว์และสีน้ำตาลของไม้ค่ะ ก็จะให้ความรู้สึกที่โดดเด่นทันสมัย โมเดิร์นไม่เบื่อง่ายค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมส่วนต่างๆของภายในบ้านกันต่อค่ะ ตามมาเลยค่ะ เข้ามาภายในส่วนโถงนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 3.50 เมตรค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ก็จะได้ความโล่งสูงโปร่งค่ะ เพราะว่าตัวฝ้าเราจะตีตามรูปหลังคาค่ะ ซึ่งเป็นหลังคาทรงนอร์ดิก ก็จะมีความสูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าอยู่ที่ประมาณ 6-7 เมตรเลยทีเดียวค่ะ พร้อมติดตั้งโคมไฟช่อบนเพดาน และติดตั้งโคมไฟผนังค่ะ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและความสวยงามค่ะสำหรับชั้นล่างนะคะ ก็จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะและจุดนี้ที่ทุกท่านเห็นนะคะ ก็จะเป็นทางออกข้างบ้านค่ะ ที่จะเชื่อมต่อกับตัวโรงรถค่ะ ซึ่งก็จะสะดวกสบายสำหรับเจ้าของบ้านที่จะเข้าบ้านได้ทั้งจากตัวหน้าบ้านและตัวข้างบ้านนี้เมื่อจอดรถเลยค่ะ และชั้นล่างก็จะมี 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำนะคะสำหรับห้องนอน ตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรคูณ3เมตร50ค่ะ และมีห้องน้ำในตัว และเราจะติดตั้งตัวหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมค่ะ ซึ่งเป็นกระจกอลูมิเนียมบานใหญ่ก็จะทำให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งและไม่อึดอัดเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ตัวห้องน้ำก็เหมือนเดิมในทุกๆหลังนะคะ เราก็จะปูกระเบื้องทั้งพื้นแล้วก็ผนังให้จนสุดฝ้าเลยค่ะ พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ครบชุด โดยที่เจ้าของบ้านไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมส่วนชั้นบนกันต่อค่ะ เริ่มที่ราวบันไดนะคะ ในส่วนของราวบันไดตัวนี้เราจะใช้เป็นเหล็กกล่องค่ะ แล้วก็ทำสี ส่วนท็อปมือจับที่ทุกท่านเห็นนี้นะคะ จะเป็นท็อปมือจับไม้จริงค่ะ แล้วก็ทาสีย้อมไม้เพื่อเพิ่มความเงางามขึ้นมาชั้นบนนะคะ ก็จะมี 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าห้องน้ำชั้นล่างและห้องน้ำชั้นบน ตัวกระเบื้องที่ใช้ปูจะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าทางเราได้ให้เจ้าของบ้านเลือกกระเบื้องได้ตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวห้องน้ำหรือกระเบื้องทั้งหลัง เจ้าของบ้านสามารถเลือกเองได้ทั้งหมดเลยค่ะในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 3 เมตรคูณ3เมตร50 ทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ แต่ในส่วนของห้องนอนด้านหน้า เราจะได้ในส่วนของตัวระเบียงค่ะที่ยื่นออกไป งานระบบไฟนะคะ เราก็จะใช้เป็นการเดินท่อร้อยสายไฟทั้งหมดค่ะ ซึ่งก็จะไม่เห็นตัวท่อที่อยู่บนผนังเลย เพราะว่าตัวท่อจะอยู่ด้านใน ส่วนสายไฟนะคะ เราก็จะใช้เป็นสายไฟของยาซากิค่ะ ตัวปลั๊กตัวสวิตช์นะคะ เราจะใช้เป็นของ Panasonic ทั้งหมดเลยค่ะ และในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโรงจอดรถค่ะ ซึ่งก็จะสามารถจอดได้เต็มที่เลย 2 คันค่ะ หรือจะจอดคันเดียวและพื้นที่ด้านหลังสามารถทำเป็นพื้นที่ของซักล้างได้ค่ะ สำหรับหลังบ้านนะคะ เจ้าของบ้านให้เราทำเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่จะต่อเติมเป็นห้องครัวในอนาคต สำหรับใครนะคะที่อยากสร้างบ้านกับ 23mohouse สามารถติดต่อเรามาได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ